สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ARK รถรีวิววันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาสัมผัสกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามอง และกำลังได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยและตลาดโลกรถคันนี้คือ MG ZS รุ่นปี 2026-2027 รถยนต์ที่ถูกพัฒนาใหม่เกือบทั้งหมด ทั้งในเรื่องดีไซน์เทคโนโลยีและความสะดวกสบายภายใน ซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ได้เป็นแค่ SUV ขนาดกระทัดรัดที่เหมาะกับครอบครัวเท่านั้น แต่มันคือการยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้ก้าวไปอีกขั้น เริ่มจากการดีไซน์ภายนอก MG ZS 2026-2027 มากับโฉมใหม่ที่ดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมไฟท้ายก็ออกแบบใหม่ให้ดูโมเดิร์นมากขึ้น ตัวถังสีเขียวเมทัลลิกที่เห็นอยู่นี้ยิ่งช่วยเสริมความโดดเด่นให้กับรถคันนี้ เวลาอยู่ในโชว์รูมก็ดูหรูหราเวลาออกถนนก็ดูสะดุดตาขนาดของตัวรถยังคงกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมือง แต่มีมิติที่ดูกว้างและมั่นคงมากขึ้น เหมาะกับทั้งคนโสดครอบครัวเล็กหรือแม้แต่คนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราเกินกว่าที่คาดไว้จากรถใน segment นี้ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่หมด วัสดุเป็นเกรดพรีเมียมเบาะหนังสีดำเดินด้ายเขียวเข้ากับสีตัวถัง ให้ความรู้สึกหรูหราแต่แฝงด้วยความสปอร์ต เบาะนั่งกว้างขวางนั่งสบายทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกขึ้น ในส่วนของห้องนอนหรือ Bedroom สำหรับ MG ZS รุ่นใหม่นี้หมายถึงพื้นที่เบาะหลังที่กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 ทำให้คุณสามารถปรับพื้นที่เพื่อเอนนั่งหรือนอนพักในระหว่างเดินทางได้สะดวก พนักพิงถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม ที่พักแขนตรงกลางก็ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้การเดินทางไกลสบายขึ้น ช่องปรับอากาศด้านหลังและพอร์ตชาร์จไฟก็มีมาให้ครบ ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนอนเล็กๆที่เคลื่อนที่ไปกับคุณ ต่อไปคือห้องน้ำหรือ bathroom ถึงแม้ว่ารถยนต์จะไม่มีห้องน้ำจริง แต่ MG ZS 2026-2027 ก็ใส่ใจในรายละเอียดเพื่อให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในบรรยากาศที่สะอาดสดชื่น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติสามารถปรับอุณหภูมิได้อย่างรวดเร็วและกระจายลมได้ทั่วถึง พร้อมทั้งมีระบบฟอกอากาศที่ช่วยกรองฝุ่นละออง PM 2.5 และกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ทำให้ทุกครั้งที่คุณขึ้นรถจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องที่สะอาด ปลอดโปร่งนอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหอลายจุดรอบคัน ซึ่งคุณสามารถจัดเก็บอุปกรณ์จำเป็นต่างๆ ได้อย่างสะดวกราวกับห้องน้ำเล็กๆ ที่พร้อมให้คุณใช้เมื่อจำเป็น มาถึงห้องขับหรือ Driver Room ที่เป็นหัวใจสำคัญของ MG ZS รุ่นใหม่นี้เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง รองรับสรีระได้ดีทำให้การขับขี่ทั้งระยะสั้นและระยะไกลสบายยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังที่จับถนัดมือ มาพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ เช่นเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนตั้งแต่ความเร็ว อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไปจนถึงระบบความปลอดภัยต่างๆ พูดถึงความปลอดภัย MG ZS 2026-2027 จัดเต็มกับระบบช่วยเหลือผู้ขับ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องรอบคัน 360 องศา และถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง การขับขี่ของ MG ZS รุ่นใหม่นี้ก็ถูกพัฒนาให้ดีขึ้น เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบใหม่ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและทางไกล เกียร์อัตโนมัติ CVT ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองดีขึ้นการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้เงียบขึ้น ระบบกันสะเทือนก็ให้ความรู้สึกนุ่มนวลมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเจอถนนขรุขระหรือขับบนทางด่วนก็ยังรู้สึกมั่นใจ ภาพรวมแล้ว MG ZS 2026-2027 คือ SUV ที่ไม่ได้มีดีแค่ราคาที่เข้าถึงง่าย แต่มันยังมาพร้อมความหรูหราเทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ครบครันเหมาะกับทั้งครอบครัวคนรุ่นใหม่ หรือใครก็ตามที่กำลังมองหารถคันแรกที่ทั้งสวยและคุ้มค่า คุณสามารถมองว่ามันคือบ้านหลังเล็กๆ ที่เคลื่อนที่ได้เพราะมีทั้งห้องนอนที่สะดวกสบาย ห้องน้ำในเชิงบรรยากาศที่สะอาดสดชื่น และห้องคนขับที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และนี่ก็คือการรีวิวอย่างละเอียดของ MG ZS รุ่นปี 2026-2027 หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องในทุกด้านผมเชื่อว่ารถคันนี้จะเป็นคำตอบสำหรับคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวจากช่อง ARK รถรีวิวแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณครับ